พวกเราเนี่ยอาจจะได้เห็นค่าเงินบาท 34 บาทต่อดอลลาร์ก็ได้ในเร็วๆนี้ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม Tseb CHANNEL นะครับแน่วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวอาหารไม่ได้มารีวิวของไม่ได้มาติดฟิล์มไม่ได้มาโชว์โทรศัพท์หรืออะไรทั้งสิ้น วันนี้เราจะไม่ได้มาทำแบบนั้นนะครับผมแต่วันนี้เราจะมาทำคลิปสาระครับผมหลังจากที่ผมทำคลิปสาระ EP 1 ไปเมื่อ5 ปีก่อนครับ5 ปีก่อนเนี่ยผมทำคลิปสาระ EP 1 ไปถ้าใครยังไม่ดูก็ดูตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ แต่ว่าไม่ต้องดูก็ได้นะคือตอนนั้นยังไม่มีอะไรพร้อมเลย <laughs> แล้วก็ยังเด็กน้อยอ่ะซึ่งวันนี้เราจะมาทำ EP 2 หลังจากที่ผ่านมา5 ปีครับผมคือคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เป็นแบบสาระล้วนๆเลยนะคือผมเนี่ยได้ทำคลิปต่างๆนานามามากมายเลยในช่วงนี้ใช่ไหมล่ะครับก็มีน้องแบบคลิปพี่เบสแม่งไม่มีสาระเลยทำอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็รีวิวอาหารเดี๋ยวก็กินแล้วก็รีวิวอาหารอีกนิดนึงอีกนิดนึงมึงต้องนอนนี่มึงอ้วนแล้วนะเบสอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยจัดการให้ผมได้มึงอยากได้คลิปสาระใช่ไหมได้ดึงกลับมาสัก5 ปีที่แล้วดึงกลับมาคลิปสาระเนี่ยขอบอกไว้ก่อนเป็นคลิปสั้นๆแค่ไม่กี่นาทีเอาไว้ให้ความรู้ผู้คนในช่องนี้เฉยๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ความรู้เพิ่มเติมหรืออยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้ด้วยโอเคปะเราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ปัจจุบันเราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ปัจจุบันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเงินไทยกันแน่ เพราะตอนนี้เงินบาทเนี่ยอ่อนตัวลงทะลุ 33.3 บาทแล้วครับผมอย่างต่อเนื่องในระยะเวลา 1-2 สัปดาห์กว่าๆนี้เองซึ่งค่าเงินบาทของเรานะตอนนี้เนี่ยอ่อนตัวลงไปมากกว่า 7.5% ครับผมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมค่าเงินบาทของเราเนี่ยจึงอ่อนตัวลงอย่างรุนแรงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ดีกว่าไป อันดับแรกเลยนะครับผมจะเป็นการระบาดของโควิด -19 นะครับที่ยังระบาดอย่างต่อเนื่องแล้วก็มียอดผู้ติดเชื้อตอนนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องปัจจุบันตอนนี้ก็ทะลุไปที่ 20,000 กว่าๆแล้วเนาะดังนั้นเมื่อการแพร่ระบาดและยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับมันจะส่งผลที่ตามมาด้วยการเกิดการล็อกดาวน์นะผมด้วยเหตุการณ์ที่ทุกคนนั้นต้องกักตัวอยู่ที่บ้านอยู่แต่บ้านทำทุกอย่างที่บ้าน work from home เที่ยว from home หรืออะไรก็ได้มึงจะไปเที่ยวทิปหรือว่าไปกินทิปก็แล้วแต่ไปตัดรูปใน Photoshop เอาแล้วกันเนาะหรือว่าที่เรียกอย่างว่าหยุดเชื้อเพื่อชาติประมาณนี้ <laughs> เพียงเพราะว่าเรามีแค่ Buffalo Running in your country นะครับผมและเมื่อล็อกดาวน์มากเท่าไหร่หรือว่าล็อกดาวน์นานเท่าไหร่นะความเสียหายของเศรษฐกิจเนี่ยก็จะเพิ่มตามไปด้วยนะครับผมถึงกับขั้นว่ามีการประมาณตัวเลขออกมาใหม่เลยนะตอนนี้นะครับว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้จะสามารถขยายแล้วก็เติบโตได้แค่ 1.5 ถึง 2% เท่านั้นครับผมจากที่ต้นปีเนี่ยได้ทำการประเมินออกมาที่ 3% กว่าๆนะครับอันดับที่2นะครับผมประเทศไทยของเราเนี่ยขาดดุลมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับหรือที่เรียกว่าไทยเรานั้นเนี่ยนำเข้ามากกว่าการส่งออกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะนำเข้าอะไรนักหนาถ้าเหมือนตอนนี้เศรษฐกิจดีมากมั้งแหมไอที่ต้องซื้อหรือไม่ซื้อบางคำ ย และโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับการท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆหรือว่าการเปิดร้านอาหารอะไรเงี้ยก็ยังไม่มีความกระเตื้องหรือว่ามีแนวโน้มที่จะกลับมาใกล้เคียงเดิมหรือว่าเป็นปกติเลยนะครับณตอนนี้และอันดับสุดท้ายคืออันดับที่3นะครับผมซึ่งตอนนี้มีเงินไหลเข้าสกุลเงินดอลลาร์อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับผมจากงานวิจัยของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแสดงให้เห็นว่าปัจจัยภายนอกเนี่ยมีผลต่อค่าเงินบาทของเราถึง 85% เลยครับผมและมันแสดงให้เห็นถึงความชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานั้น เราสามารถดูจากเงินดอลลาร์ index ก็ได้ครับผมเราเนี่ยจะพบว่ามีการปรับขั้นจาก 89.5% เนี่ยขึ้นมาเป็นที่ 92.3% นะครับผมพูดภาษาชาวบ้านก็คือเงินดอลลาร์นั้นเนี่ยแข็งค่าขึ้นเมื่อนำมาเทียบกับเงินสกุลอื่นๆทั่วโลกมากถึง 3% เลยทีเดียว ซึ่งดูๆไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดภาครัฐของเราเนี่ยยังไม่มีไอเดียนโยบายหรือมีมาตรการที่จะช่วยอุ้มค่าเงินนะครับผมมันก็ไม่แน่นะครับผมที่พวกเราเนี่ยอาจจะได้เห็นค่าเงินบาท 34 บาทต่อดอลลาร์ก็ได้ในเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้หมดทุกอย่างครับตอนนี้สำหรับคลิปสาระแบบนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะเอาไว้ให้ความรู้เฉยๆแค่นั้นเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ทำ EP 3 เมื่อไหร่ก็ปกติช่องผมก็ อย่างนั้นนะ <laughs> โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปสาระแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ วันนี้ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe นะนั่นนะปิ๊งปิ๊ง <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย